งัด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 เออขวาเออเอาหมุนดีๆหมุนดี
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับ ผมพบกับเราช่องฟังปีใหม่ Channel นะครับ
ๆเร็วๆไหนหมุน
ป้าดเจ้าก็เก่งแต่ขึ้นตัวสีขาเลยอู้คักแท้ดูครับนโมน้อย ขึ้น <laughs> ก้อนน้อยขึ้นตั้งสี่ขาเลยว่าขึ้นตั้งสิได้ขึ้นตั้งสี่ขาเลยเก่งแต่ว่าโอ้ย
เอาใส่กิ่งกิ่งกิ่งขอนมึงอยู่เร็วมึงหันคือกิ่งขอนอยู่
โอ้ลมแรงอาจจะมีเสียงลมเข้าต้องขออภัยนะป้าดอันตอนนี้หน่อยจะได้ขึ้นได้ฮอดสี่ขา
ก็ดอคนออก
หุ่น อยู่อยู่อยู่หุ่นนี่หน่อยนี่หน่อยยังขึ้นสี่ขาได้เสยอยู่นี่แม่หุ่น
ซ้ายเออ
เหยียบมินิ
ซ้ายขวาซ้ายเออ
เออ
อันยกขา
เฮ้ย ปีหน้าก็ไปงานช้างได้แล้วนี่ปีหน้านี่
กิจกรรมกิจกรรมโชว์กิจกรรม
ซ่อมขึ้นตั้งคำซ่อมขึ้นตั้งซ่อมขึ้นตั้งไปงานช้าง เออเออเออ
หวงขอน
ขอนผมขอนผมขอนผมไม่สมขอนผมพูดอะเบ้ยขึ้นสี่ขาว่าธรรมดาเอิ้นเอิ้นเอิ้นโอ้ยโอ้ยเอิ้นโอ้ยเอิ้น
ยกขาหลังโทษเดี๋ยว
เอิ้นเอิ้นโอ้ยเยย
ตูดอีก
มีการใส่ก้นเอาเต้นเต้นเต้นมั้งเต้นมั้ง
เอ้าเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
วางหันแล้ว
อาที่แคบๆยังเงี้ยมันอยู่ครับที่แคบๆที่แคบๆยังขึ้นได้นะครับผม โอ้ยเอานั่งนั่งนั่งเอฟเอลมั้งนั่งเอฟเอลมั้งเอาไม่สมไม่ทายไม่สินั่งเอฟเอลมั้งป้าน้ำโมนั่งเอฟเอล
อ๋อสิให้กิ่งขอนนี่แหม่
เอาถือมั้งจะจะกิ่งให้
กิ่งขอนไปก็เล่นก็โชว์สุดยอดเลย
มั้ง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 
หวงบ่สิหวงบ่หวงขอนบ่
เอาห่วงหน่อยมาหมุนมือไปห่วงหน่อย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 
บ่ให้บ่ให้ขอนข้าใครอย่าแตะ
เอาลงก่อนลงก่อนลงก่อนเอาเต้นเต้นเต้นฮอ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 น
ปูปูปูแม่หม้อเอาลูกบอลไปเล่นแล้ว
งั้นลงคลิปอันไก่ขอนไป หมุนซ้ายบอกว่าหมุนซ้ายไหมเหยียบโซ่เหยียบโซ่หมุนบ่ได้ปลดออกเลยไล่
เอาหมุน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  ใส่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 เออใส่ใส่
เหยียบโซ่ปลดโซ่ออกซะ
เอาขอนนอนลงเอาขอนนอนลงเออเออนอนไว้สั่นละเดี๋ยวเอาเอาเสียจังใดบัดนี้เอา
ขาออกซะ เหยียบแล้วหมุนบ่ได้ เหยียบส่วนหนึ่งไว้
เอาปลดให้แล้วเอาเอาลองเบิ่งนี่แม่มามาขึ้นขอนโชว์นี่แม่เขาเฮ็ดจังใด นี่เร็ว
ไหน เอามีมีมี เอามีลงมึงมีลงมึง
มาขึ้นขอนโชว์ขึ้นขอนโชว์
เอฟเอลเอฟเอลนั่งนี่เอลไปบ่อยเอาเอฟเอล นั่งก่อนนั่งก่อน นั่งก่อนโจ้มึง
เอาละเอาละเอาละเออเอาเอาเอาเออเอาเออเออ เออ ยะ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 ปากแล้ว
นั่ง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  นั่งเอฟเอลมึง นั่ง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 
เมื่อกี้นะขึ้นสองขายันขอนไปหนาเซยนี่แม่ โชว์กายกรรมนะครับโชว์กายกรรม เอาแล้วเร็วเร็วมาโชว์ไม่ออกมาออกมา
ต้องโอดก่อน เล่นกันมันเลย
กันบ่ออกมาเขาบ่โชว์ เอาเอา
ไปโชว์ป่ะนี่โชว์โชว์
เอา เอา เอา
เอาโชว์โชว์โชว์ก่อน เอาเอาหมอด้วยพร้อม เอาขึ้นโชว์โชว์โชว์ ใส่ใส่โชว์ตรงไหน ใส่โชว์ตรงไหนโชว์ตรงไหน เอ้ยเดี๋ยวครับ อืมอืม โชว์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 กายกรรมหน่อย โชว์กายกรรมหน่อยครับ โอ้ย ใส่โชว์จังไหนครับโชว์จังไหนครับ โชว์ยังไงครับ โอ้ยโอ้ย อืมอืม โอ้ยตอนนี้เล่นกับอันที่นอน อ่ะนั่งลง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  อ่ะนั่งลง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 เออนั่ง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 เก้าอี้นั่งเก้าอี้ ไหนนั่งเก้าอี้จังไหนนั่งเก้าอี้ นั่งเก้าอี้สวย นั่งเก้าอี้หน่อยครับ ไหนนั่งเก้าอี้ ไอ้เบลลงไอ้เบลลง ไอ้เบลไอ้เบลเร็ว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  ไอ้เบลลงหน่อยครับ ไอ้เบลไอ้เบลเบลหน่อยหุ่นเมโม่ไปเล่นลูกโป่ง เอ้ยเมโม่ปะปะเร็วเร็วเร็ว เออเออเอ้ยเอ้ยเอ้ยดูครับดูครับวิ่งวงล้อวิ่งวงล้อวิ่งวงล้อ เอ้ยเอ้ยกิ้งกิ้งวงล้อ เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยกกไข่บ่นี่ ไข่กกวันนี้ก็กกไข่ ไหนไหนไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย โชว์หน่อยเอ้ยบึบบึบสี่ขาเอ้ย เฮ้อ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 ว่าธรรมดาเลยเพื่อนเพื่อน เอาเอาหมุนซ้ายหมุนซ้ายหมุนขวาใส่หมุนซ้ายหมุนขวาอย่างไร หมุนซ้ายหมุนขวาจะไหน ใส่หมุนซ้ายหมุนขวาจะไหน ใส่หมุนซ้ายหมุนซ้ายหมุนขวา เอาโยกโยกเอาหมุนซ้ายหมุนขวาหมุนซ้ายหมุนขวา เอาหมุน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 
หมุนมาพี่หมุนมาพี่หมุนขวาหมุนขวามามาหมุนมาหมุนมาหมุนมา หมุนมานะหมุนมาหมุนมา หมุนมาเออเอาหมุนมาหมุนมา
ม้วนแล้วม้วนแล้วเออหมุนซ้ายหมุนซ้ายโอ้ยโอ้ยโอ้ยหมุนขวา
หมุนมาเออ
เพื่อนเพื่อนม้วนแล้ว ม้วนแล้วเด็กน้อย
มันจะได้อยู่
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
ดี
เพื่อนเพื่อน ไหนสวัสดีครับเจ้าไหนสวัสดีครับครับครับ
พ่อพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับครับครับก็เจ๊ก
เออ เออ เอ้ยม้วนแล้วนี่ขึ้นตะเอาโต๊ะ
นิ่งนิ่งนิ่ง หันหันมาหันมา
เอาตังสร้างไม่ขึ้นมานี่ขึ้นได้แล้วบ่นี่
หันมาหันมาเออ หันมาหันมาหันมาเออหันมา สวัสดีครับครั้งนี้ด้วย
ขอหน่อยๆก็ยินได้สี่ขาบ่ครับดูครับขอเล็กนโมขึ้นได้ยังไง โอ้ยเก่งแต่แท้มึง
โอ้โหครับครับครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพลิกพลิกกันแล้วโอ้ยลูกกัน ครับพลิกกัน หวงอีกโอ้ย มีการหวงไงครับหวงก่อนหวงก่อน หวงก่อนขอนผมขอนผมเออเออ
แม่แม่ว่า
เออ
ได้กำลัง
เออเออขอนผมขอนผมอุ๊บอุ๊บอุ๊บบื้อโชว์แล้วโชว์การกรรมไปแล้วครับโอ้โหใจเย็นครับโอ้ย มาวิ่งออกกำลังกาย โอ้ยให้น้ำเราไปนี่ นักแสดงให้น้ำแล้วครับผม เออ เออปีหน้าจะไปงานช้างไหมครับบื้อ เออ ปีหน้าผมจะไปงานช้างนะครับ นี่ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ดูครับ โอ้กินน้ำอร่อยเลยน้ำอร่อยเลย โย่ ดูครับดูครับโอ้โห เป่าน้ำเล่นแล้วบาทนี่ เป่าน้ำเล่นแล้วเป่าน้ำเล่นแล้วไปไปโชว์อีกครับโชว์กายกรรมอีกครับ มานี่มานี่โชว์กายกรรมแล้ว ฮึบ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 โอ้เป่าน้ำก็เป็นบะนี่เอ้ยบ่ธรรมดา น้ำโมน้อยเป่าน้ำก็เป็น ฮึบฮึบเบ้ยดูครับ ขึ้นไปได้ยังไง ขึ้นไปได้ยังไงครับดูครับ ดูครับ ขึ้นไปได้ยังไงโอ้หมุนอีกหมุนอีกหมุนตัวอีกครับหมุนตัวอีกหมุนรอบหนึ่งโอ้โห หมุนรอบหนึ่งแล้ว ดูครับ ก่อนเล็กๆนโมขึ้นได้ยังไงดูครับหมุนอีกหมุนรอบหมุนรอบ หมุนปันเข็มนาฬิกาหมุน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  เอ้ยหมุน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  หมุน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  ดูดูดูครับ ความสามารถเฉพาะตัวของผมนะครับ เอ้ย ดีครับ ดูครับ ขอเล็กผมก็ขึ้นได้นะครับ ดูครับเอาโชว์ก่อนโชว์ก่อนโชว์ก่อน เอาสี่ขาโชว์สี่ขาโชว์ ปีหน้าผมจะไปโชว์งานช้าง ปีหน้าผมจะไปโชว์งานช้างแล้วหนึ่ง อืม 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 เอามาโชว์ขึ้นขอนโชว์ขึ้นขอนเร็วๆเอาขึ้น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 โชว์ขึ้นโชว์เออขึ้นโชว์โชว์เอ้ยผมก็เจ๋งครับงานช้างผมจะไปโชว์งานช้างโอ้สี่ขาโชว์โอ้ย โอ้ยมานี่มานี่มานี่เร็วขึ้นขึ้นขอนเร็วขึ้นขอนเร็ว เอาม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 า
ไปไปเดี๋ยวให้รางวัลเร็ว
เอาขึ้นโชว์ขึ้นโชว์หน่อยครับ เอาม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 าขึ้นเร็วเร็วเร็ว มานี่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 โชว์มาโชว์มาโชว์แล้วได้เวลาโชว์แล้วเออปึ๊บปึ๊บปึ๊บขาลังด้วยขาลังด้วยโอ้ยเห็นน้ำกินแล้วบัดนี้งวกเลยบัดนี้โอ้ยเห็นนม
เอาดึงไปตลอดเราหมุนหมุนหมุน
วิตามินซี
หมุนกันหมุนกัน
พุ่น โอ้เจอของกินแล้วไปแล้วครับ
เอาเติมพลังกัน เติมพลังกันครับ
เออบัดนี้
มันนอนเลยตาเป๋วเลยแบบ
เอาเอานั่งโชว์เถอะบัดนี้ ที่นั่งโชว์
นั่งนั่งมาท่านเปลี่ยน
แอปเปิลยังไม่เป็นนะครับผมแต่ว่าขึ้นขึ้นก่อนนี่ ขึ้นตังมามาขึ้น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 โชว์กันขึ้นโชว์กันมานี่มานี่ เอ้ยขึ้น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  อุ้ยห่วงห่วงก็กินก่อน <laughs> ห่วงก็กิน <laughs> ไปแล้ว
เย็นลูกใจเย็น
มามามาขึ้นเร็ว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 
มาก
มาโชว์มาโชว์กันเร็วเร็วเร็วครับมาโชว์กันเร็ว มามามา
ศูนย์บ่อยมั้ย
มามามา พุ่นเห็นแล้วกินอยู่พุ่นมามาเลยครับบัดนี้ กินอิ่มก่อนกินอิ่มก่อน อ่ะมาเอาเอาขึ้นขึ้นขึ้นเออขึ้นแล้วขึ้นแล้วอุ่นโอ้ยยังห่วงกินอยู่นะครับ
ไม่เอา ใช่กัน
เอาขึ้นโชว์ขึ้นโชว์ขึ้นโชว์เอาปึ๊บเอาปึ๊บปึ๊บขาหลังด้วยขาหลังด้วยขาหลังปึ๊ดเพื่อนอ่ะเอ้ยเอออะชอบมากเลย <laughs> เห็นของกินไม่ได้เลยครับผม ของทัพต้องเดินด้วยท้องครับผม ของทัพต้องเดินด้วยท้อง เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับผมอย่าลืมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกำลังใจนะครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ